สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องคำราชาศัพท์ต่อนะคะ คุณครูจะสอนคำนามราชาศัพท์ และคำกริยาราชาศัพท์ว่าแตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นนักเรียนรู้จักคำนามธรรมดากันใช่ไหมคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสิ่งต่างๆ ทีนี้คำนามราชาศัพท์ให้นักเรียนจำไปเลยว่าคำนามราชาศัพท์จะขึ้นต้นด้วยคำว่าพระ มีพระบรม พระบรมราช พระราช แล้วก็พระนะคะ พระบรมคำคำนี้ใช้กับในหลวงเท่านั้นค่ะหนู ใช่แล้วค่ะ พระบรมราช พระบรม ใช้ได้กับในหลวงเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น พระบรมราโชวาท พระบรมราชโองการ พระบรมราชูปถัมภ์ ส่วนพระราชใช้ได้กับในหลวง พระราชินี พระพันปี พระเทพ เช่น พระราชดำรัส พระราชดำริ ยกเว้นนะคะ พระราชทาน แปลว่าให้ เป็นคำกริยาราชาศัพท์ค่ะ นักเรียนจำให้ดีๆนะ พระราชทานเป็นกริยาราชาศัพท์ค่ะ ส่วนคำว่าพระสามารถใช้ได้สี่ลำดับชั้น คือ พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี พระพันปี พระเทพ แล้วก็เจ้าฟ้านะคะ สมเด็จเจ้าฟ้า ยกตัวอย่างเช่น พระโขนง พระพักตร์ พระเนตรค่ะ ตัวอย่างคำนามราชาศัพท์นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ พระบรมคำคำนี้ใช้กับในหลวงเท่านั้นค่ะหนู พระบรมราชโองการ พระบรมราชูปถัมภ์ พระบรมราโชวาท พระบรมเดชานุภาพ พระบรมโพธิสมภาร พระราชทรัพย์ พระราชหฤทัย พระราชดำรัสนะคะ พระราชทานแปลว่าให้ ใช้กับชั้นที่หนึ่ง สอง สาม ก็คือในหลวง พระราชินี พระพันปีนะคะ พระเทพนะคะ นอกจากนั้นใช้ประธานค่ะ ใช้ลงมาตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าลงไป สรุปอีกครั้งนะคะ คำนามราชาศัพท์ เมื่อนักเรียนเห็นคำว่าพระขึ้นต้น เป็นคำนามราชาศัพท์ พระบรม พระบรมราช ใช้กับชั้นที่หนึ่งเท่านั้น ใช้กับพระมหากษัตริย์ เป็นคำที่สำคัญมากๆ เช่น พระบรมราโชวาท พระปรมาภิไธย พระบรมเดชานุภาพ เป็นต้น ยกเว้น พระบรมราชินูปถัมภ์ ใช้กับพระราชินีได้ด้วยค่ะ พระราชใช้กับสี่พระองค์ ใช้กับชั้นที่หนึ่งและสอง คือพระพันปีและพระเทพนั่นเองนะคะ เช่น พระราชประวัติ พระราชดำริ พระราชดำรัส พระราชหัตถเลขา ยกเว้น พระราชทาน ไม่ใช่คำนามราชาศัพท์ แต่เป็นกริยาราชาศัพท์ค่ะ ส่วนคำว่าพระใช้ได้กับชั้นที่หนึ่งถึงสี่เลยนะคะ ใช้คำใช้นำหน้านามที่เป็นอวัยวะของใช้ เช่น พระชานุ พระนราช พระโขนง เป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะ กริยาราชาศัพท์ กริยาราชาศัพท์นั้นจะมีอยู่สามแบบ คือ คำกริยาเนี่ยคือคำที่แสดงอาการแสดงการกระทำใช่ไหมคะคำกริยาของคนสามัญก็อย่างเช่นกินนอนพูดฝันโกรธนั่งนอนแต่ถ้ากริยาราชาศัพท์เนี่ยคือเขาเกิดมาเป็นคำเขาใช้เป็นคำกริยาได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลยตัวอย่างเช่นเสวยบรรทมตรัสสุบินกริ้วประทับโปรดคำเหล่านี้เป็นกริยาราชาศัพท์มาตั้งแต่เกิดเลยนะคะส่วนแบบที่สองคือเราจะใช้คำว่าทรง คำว่าทรงเมื่อเอาไปใช้กับคำธรรมดาจะกลายร่างเป็นคำกริยาราชาศัพท์อ่ะลองดูตัวอย่างนะคะ ทรงกับฟัง เป็นทรงฟังใช่ไหมคะคำว่าทรงฟังเป็นคำกริยาราชาศัพท์ทรงวิ่งทรงยินดีทรงใช้ทรงจามทรงยืนทรงขอบใจทรงชุบเลี้ยงทรงสั่งสอนทรงยิ้มเห็นไหมคะทรงช้างทรงม้าทรงยิ้มใช้ ทรงกับคำธรรมดาจะทำให้กลายเป็นคำกริยาราชาศัพท์ ต่อไปถ้าเราเอาทรงไปใช้กับคำนามก็จะกลายเป็นคำกริยาราชาศัพท์เหมือนกันทรงช้างทรงม้าเห็นไหมคะทรงกีตาร์จากกีตาร์ที่เป็นคำนามทรงกีตาร์ก็จะแปลว่าเล่นกีตาร์เป็นคำกริยาราชาศัพท์มีทรงอะไรกันบ้างมาดูพร้อมกันทรงบาตรซึ่งจะแปลว่าตักบาตร ทรงดนตรีคือเล่นดนตรีทรงขลุ่ยคือเป่าขลุ่ยทรงแบดมินตันคือเล่นแบดมินตันทรงศีลคือถือศีลทรงม้าทรงช้างก็คือขี่ช้างขี่ม้าทรงระนาดทรงเรือใบนะคะก็คือตีระนาดแล้วก็ทรงเล่นเรือใบนั่นเองนะคะ สามเนี่ยทรงสามารถใช้กับคำนามราชาศัพท์เอ๊ะลืมคำนามราชาศัพท์ไปแล้วหรือยังคือคำที่ขึ้นต้นด้วยพระไม่ว่าจะเป็นพระบรมพระราชแล้วก็พระ ทรงพระได้ใช่ไหมคะทรงพระราชทรงพระเมตตาทรงพระราชปารภทรงพระราชสมภพทรงพระอุตสาหะทรงพระปรีชาสามารถทรงพระกรุณาทรงพระประชวรทรงพระอักษรทรงพระสำราญทรงพระดำเนิน ทรงพระก็ได้เคปะ ห้ามเติมทรงหน้าคำกริยาราชาศัพท์ยกเว้นทรงผนวดหนูจำได้ไหม เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเสวยบรรทมอย่างเงี้ยเป็นคำกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วเราจะไม่เติมทรงจะไม่มีคำว่าทรงเสวยเราใช้เสวยได้เลยนะคะ เราจะไม่ทรงบรรทมเราใช้บรรทมได้เลยในหลวงบรรทมอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้ยกเว้นคำเดียวที่ใช้ทรงกับคำกริยาราชาศัพท์ก็คือทรงผนวดนะคะ ทีนี้มาดูข้อสอบจะชอบถามเรื่องทรงมีทรงเป็นใช้ยังไงคำว่าทรงมีทรงเป็นใช้กับคำสามัญเช่นทรงมีกล้องถ่ายภาพทรงมีวิทยุทรงเป็นนักปราชญ์ทรงเป็นประธานอาจจะเจอในข่าวบ่อยๆนะคะทรงเป็นประธาน ส่วนคำว่ามีกับคำว่าเป็นจะใช้กับคำราชาศัพท์เลยอย่างเช่นมีพระราชสวนีมีพระราชดำรัสมีพระราชโอรสมีพระราชดำริเห็นไหมคะพระราชพระราชเนี่ยเป็นคำนามราชาศัพท์ใช้กับคำว่ามีคำว่าเป็นได้เลยนะ สรุปกริยาราชาศัพท์นะคะ กริยาราชาศัพท์เนี่ยจะมีทั้งกริยาที่เกิดมาก็เป็นคำราชาศัพท์เลย เช่นเสวย บรรทม โปรด กริ้ว แล้วก็มีการเติมทรง ทรงเติมกับอะไรได้บ้าง ใช้ทรงนำหน้าคำกริยาธรรมดา เช่น ทรงขอ ทรงรับ ทรงฟัง ทรงวิ่ง ทรงยินดี ทรงยิ้ม อ่า ใช้ทรงนำหน้าคำธรรมคำนามธรรมดา เช่น ทรงช้าง ทรงม้า ทรงระนาด ทรงเรือใบ ทรงศีล ใช้ทรงนำหน้าคำนามราชาศัพท์ก็คือทรงพระนะคะ เช่น ทรงพระประชวร ทรงพระอักษร ทรงพระดำเนิน ทรงพระสำราญ แต่ยกเว้น ทรงพระราชทานใช้ไม่ได้ เพราะพระราชทานเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะ ห้ามใช้ทรงกับคำที่เป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้ว นะคะ ยกเว้นทรงผนวดที่ใช้ได้นะคะ สูตรง่ายๆร้องวนไปค่ะ คำนามเติมพระกริยาเติมทรง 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 ต่อมาการใช้เสด็จนะคะ เสด็จใช้ยังไง เสด็จบวกกริยาธรรมดาเช่น เสด็จไป เสด็จมา เสด็จกลับใช้ได้ เสด็จบวกนามราชาศัพท์ เช่น เสด็จพระราชดำเนิน เสด็จพระราชสมภพ เสด็จบวกนามธรรมดาไม่ได้ เช่น เสด็จช้าง เสด็จม้า เราไม่ใช้ เราจะใช้ทรงช้าง ทรงม้าเนาะ เสด็จบวกคำกริยาราชาศัพท์ไม่ได้ เช่น เสด็จดำเนิน เสด็จเสวย ไม่ได้นะคะ เพราะว่าดำเนินเนี่ยเป็นกริยาราชาศัพท์ แต่ที่ใช้ได้คือถ้าเป็นนามราชาศัพท์คือเสด็จพระราชดำเนินนะคะอ่ะข้อควรรู้ เสด็จพระราชดำเนิน หรือที่เขียนว่าเสด็จแล้วมีปยานน้อยหมายถึง เดินทางโดยยานพาหนะหรือเดินตามทางลาดพระบาท ผู้ที่จะใช้คำว่าเสด็จพระราชดำเนินได้เนี่ยมีสี่พระองค์เท่านั้น คือในหลวง พระราชินี พระพันปี แล้วก็พระเทพนะคะ เสด็จพระดำเนินไม่มีใช้นะคะ มีแต่ทรงพระดำเนินที่แปลว่าเดิน เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานจะหมายถึงพระราชาหรือพระราชินี เดินทางไปพักค้างคืนนอกวังหรือไปนอนต่างจังหวัด เสด็จนิวัตพระนครหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินหรือราชินีเดินทางจากการพักแรมเข้าสู่กรุงเทพนะคะ คำกราบบังคมทูล กราบทูลแล้วทูลใช้อย่างไรนะคะ แปลว่าบอกหรือเล่านะคะคำกราบบังคมทูลธรรมดาไม่ต้องมีคำขึ้นต้นและลงท้ายเช่น ถ้ามีพระราชดำรัสถามว่าเธอสนใจวิชาอะไร นักเรียนจะกราบบังคมทูลได้ดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าสนใจวิชาประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้ากราบบังคมทูลถวายรายงาน หรือกราบบังคมทูลรายงานกิจการ หมายถึงพูดรายงานชั้นเจ้าฟ้าลงไปใช้กราบทูล ชั้นหม่อมเจ้าลงไปใช้ทูลค่ะ